ตีโป้มีโป้มี แซวแซว ตลอดสปิก ตัวเล็ก ว้ายตัวเล็กนี่ตัวเล็กนี่กล้องกล้องมีโฟโต้จีนตัวเล็กนี่ตัวเล็กตัวเล็กนี่กล้อง ดำเล็ก ดำเล็ก เฮ้ชอบกล้องชอบกล้องอะสิ นึกว่าเป็นเธอฉันก็ทักเธอตัวเล็กดูสิ3 2อยู่ตัวหนึ่ง ตัวเล็กอยู่ ตัวเลยมาทุกตัวเลยแม่ ลูกแม่เอาไปกินเลยเอาไปกิน เฮ้ดูสิ ตัวเล็ก นี่กล้องค่ะพี่โฟโตจินิก กล้องจูเล็กเร็วๆ ตัวเล็กตัวขาวฉลาดหนุ่นฉิมเล็ก มือไม่กลัวใครเลยนะคะเนี่ย เฮ้ยดูตัวขาวน่ารัก มันต่อย นี่ลูกหมาตัวหมาตัวเล็กนี่ลูกหมาลูกใครอ่ะเย้ นี่ นี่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  นี่มีโฟโตจีนิกกล้อง กล้องบ้าง กล้อง3ตัวครบทั้งหมด อู้ อู้ นี่ หมาเต็มเลย หมาเต็มเลย นี่เอ้ยตัวเล็กนี่ไหมตัวขาวตัวขาวฉลาด นี่ ดูน่ารัก อันนี้ลูก นี่ โอ้กลัวกลัว แม่งกลัวลูกกล้องกล้อง มีตัวเล็ก ตัวเล็กยี่ นี่ นี่ที่ขี้เล่นที่ขี้เล่นมือมือเอ้ยมือมือมือเก่งลึกเอ้ยดูให้มือตะเด็งอ่ะมือ นี่ มันน่ารักมีฟู น่ารักมากๆเลย อันน่ะ มือ เออเนี่ยมือ มือ <laughs> มือ bye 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 กัน bye bye มือ มือ มือมือ มือ มือมือ แล้ว ไม่น่ารักมาก bye bye เนี่ยติดทอยนี่นี่ <laughs>